สวัสดีค่ะ สวัสดียามมื้อแลงจ้า ออกมาไฮ่มานาเนาะค่ะ มาเบิ่งข้าวจ้า โอ้ยข้าวนี่ ย่านล่มอยู่ได้อพี่น้องเบิ่งแหน่ ข้าวกำลังสิออกฮวงเด้อค่ะ ข้าวดำจ้า มีแต่ข้าวดำพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ ฝนเอ้ยขันสิมาก็มาแต่ฝนอย่าลมเอาลมมานำเด้อเบิ่งแหน่ นี่จ้ะ สวยงามยามมื้อแลงจ้า เบิ่งแหน่ มาตากข้าวซอยในเด้อพี่น้องเอ้ยออกฮวงก็มีละพี่น้องจ้า จ้ะ ข้าวกำลังออกรวงจ้าข้าวดำตั้งหัวปีเนาะค่ะม่านเองเป่งม่านใหญ่หรอกค่ะ ท้องใหญ่แล้วจ้ะทุกคน ต้องไปนี่คือซีเมนถ่วมหัวเนาะพี่น้องเบิ่งแหน่ จ้ะ โอ้ สวยงามมากค่ะ พี่น้อง ประมาณเขาจ้ะ ม่านบางใหญ่เลยจ้ะนี่ ท้องใหญ่แล้ว <laughs>
ว่าเขาขอกไป
เข้าแล้ว
เอาปะ
มาแล้วจ้ะ โอ้นี่ละจ้ะพี่น้องจ้า ทางนี้ เขายังมาแรงค่ะ ไม่ยางขึ้นไปไกลหรอกพี่น้องค่ำแล้ว แม่มานำเนาะค่ะ นี่ให้นี่ ให้นี่ตำ นี่จ้ะ ให้นี่หน้าเกตเนาะค่ะอาจสิดูต่ำก็มู นี่จ้ะ ปุ่นอ่ะ พระเอกของข่อยร้องเพลงทวนทวนกำลังยามผ่าอยู่พี่น้อง งามขนาดเลยพี่น้อง พาอีแม่มาหน้า บรรยากาศกินข้าวยามมื้อแลง ชมทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะค่ะ นี่จ้ะ ท้องไร่ท้องนาก็จะประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยนี่ อืม เอาวันนี้เราก็สิกลับบ้านกันเด้อค่ะ ไปบ้านแล้วเนาะแม่
บ่รู้จักว่าสิบ่ไปก็ไป
เอาสิเป็นอิหยังเพิ่นบ่เฮาบ่ไปเพิ่นก็สิกลับบ้านนั่นตั่วเนาะ ค่ำแล้วแหม
หลายยา
อิหยังบ่เฒ่า ยามผาเบิ่งสิได้ปลาบ่ ได้ปลาพอโตบ่ มันมีแต่บักหอย
วันเป็นหลังคาแดงมานมนานก็คือสถานบริวารอาการ
โอ้ยน้ำยังไหลอยู่ตัวนี้
ทุกวันกับการเมื่อมองเกาะรั้วยองยองรถลากายกองมองไว้วกวนคนสนุนล้นแต่
จ้ะ
มาวันหนึ่งถึงเวลา ฉันไปเดินเล่นเกาะรั้ว
<laughs>
สาว ฉันยืนยิ้มที่ริมรั้ว
ได้ไหม
เธอเธอเปลี่ยนล้อยาง
โอ้ย
เธอล้นเธอลานพังเธอเธอรถตกท่อ
แป๊ว <laughs> ได้ปลาตัวหนึ่ง
ก็เลิกจะล้อเปลี่ยนล้อติดมาติดใน
ว่าปลากอารมณ์ดี โอ้ยพี่น้องเอ้ย
นี้ตกหวาดวันจะทวนความแค้นเสียงประวาดวันเสียงดังปันปันคอนที่มองหน้ายิ้มทำไมไอ้คนบ้า
ตัดหญ้า วันนี้ก็สิพากลับบ้านนี่บ้าน
นั่นล่ะ
ให้แม่กลับบ้านก่อน กินข้าวกับไส้กรอกยามมื้อแลง ท้องไร่ท้องนายามเย็นค่ะทุกคน อากาศกำลังเริ่มเย็นเนาะ เห็นไหม แต่อยู่ทางกัน ทางเหนือก็สิเย็นแล้วล่ะเนาะ ภาคอีสานก็เย็นมากแล้วจ้านี่ ท้องไร่ท้องนายามเย็นจ้า
บัดนี้ก็มาหลาย
อุ้ยตรงนี้เพิ่นก็ลมแล้วพี่น้องเบิ่งแหน่ เดี๋ยวอีแม่เรากินข้าวกับไส้กรอก จ้ะ ข้าวผู้ใดก็งามโอ้ยบรรยากาศยามมื้อแลง ต่อไปถนนเส้นนี้ก็สิเป็นถนนข้าวเปียกพี่น้องเอ้ยเหลือเดือนเดียวเนาะค่ะ ตากไสก็สิบ่ได้ก็สิตากนำท้องถนนหนทางนี่ละ จ้ะ หลายขนาดเลย แต่ว่าหน้าสองทงนี่ติบ่ได้เข้านำหมู่เพิ่นตาลิโตนเนาะนี่ ปีใดปีนั้นน้ำท่วมซุปีค่ะพี่น้อง โอ้ ผู้ใดก็งาม ไปฮอดในบ้านแล้วจ้า โอ้หน้าโถงอาจารย์ ไปทางลมพุ่นละหลายเบิ่งแหน่พุ่นน่ะลมแล้วก็มี จ้ะ เท่านี้ก่อนเนาะจ้าพี่น้องจ้าเข้าบ้านแล้วค่ะ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนเนาะจ้า เข้าบ้านแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าบ๊ายบายจ้า